ถือไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวคืนนี้โอ้โอ้โอ้ โอ้คือว่า โอ้ตัวนั้นตัวนี้เฮ้ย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 ว้าย
ปรากฏก็มี
เฮ้ยปรากฏเฮ้ยกดขึ้นบ้านแท้ โอ้เดี๋ยวรุ่นเดี๋ยวรุ่น
ที่น่าใส่
เดี๋ยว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 ดูเบิ่งตัวนี้กันอ้าวพี่น้อง อืม ปาดงามงามงาม นี่บ่ปักอุ้ยโดนแล้ว เฮ้ยโดนแล้วโดนแล้วสวัสดีครับ เอาพี่น้องมาหาปลา บ้านดินดำ ไม้นี่แหละพี่น้อง สิปล่อยน้ำออก ติดซี่เลยพี่น้องติดซี่ สิปล่อยน้ำออกนี่นี่นี่น้ำซี่บ่ไกลเลย น้ำชี วันนี้สิกัดไว้ปล่อยน้ำออกสิเบิ่งปลาสิมีบ่ เอามาลุ้นกันพี่น้อง กัดบ่ทัน ปลาลงก่อน สิปล่อยออกสิกัดเบิ้งพะนะพี่น้อง ว่าสิตึกคือสิบ่ได้ตึกดอกมื้อนี้ สิปล่อยออกเราหาปลาพี่น้อง เอามันหมานเด้อพี่น้องรับค่อยรับค่อยชมสิมีปลายังให้เบิ้ง กำลังปล่อยน้ำพี่น้องนั่น ปล่อยน้ำเอาผมุงรัดไว้ นี่ นี่พี่น้องเอาเบิ้ง นี่นี่ นี่ปล่อยปล่อยลงท่อ ท่อก็สิไหลลงซี่พี่น้อง โอ้น้ำซี่ลงเร็วปีนี้ นี่ไหลลงซี่ กัดบ่ทันพี่น้อง กัดซาโพด นี่ไหลลงซี่แล้วนี่ ไหลลงซี่ผุดน้ำซี่พี่น้อง โอ้ยกัดบ่ทัน ปลาลงไปก่อน สิได้บ่น้อมื้อนี้ เอามาลุ้นกันสิได้ซ้ำใดก็เอาล่ะพี่น้องมื้อนี้ ใช่ใช่ปลาไหลเฮ้ยปลาไหลปลาไหล เห็นโตป่ะ
กดโทรศัพท์พ่อยังไหวเลย
เห็นหนหางเห็นหนโตน
ย่ำย่ำมือล่มไหม
นั่น
โอ้เขาไปนี่ ใช่ใช่ใช่
นี่แม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นหัวนั่นหาง
เบิ่งเบิ่งเบิ่งปลาไหลพี่น้อง
เอาเห็นเอา
มีเห็นหางอีหลี
เห็นหดหัว
โอ้หางปลาไหลหางปลาไหล เฮ้ยเฮ้ยจับเอาเลยจับเอาเลยเอาไปนี่
นี่หดหัว เดี๋ยวกำลังหาที่เอาอยู่
เอาหาวิธีเอาพี่น้อง
เอ้ยอย่าหน้าผา
เอาเซียนแต้มจัดการเลย
อย่าหน้าผาเปียงเลย
เซียนตะวันแหเอาปลาไหลดูป่ะนี่
เราเอาตรงตรงเห็นตรงตรงเออ
คมคมลงคมลงคมลง
มันขัดตัวกันเลย
อืมเบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาขามุงพี่น้อง
เมียมึงไปใช่ล่ะ
เอาถุงเอาถุงเอาถุง
ใช่ไหนเจม
เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
แต่มันออกข้างอื่นนะ
เมียมันคือเป็นจัน เมียมันใช่หน่อย
เฮ้ยไปทางไหนแล้วป่ะนี่
มันถอยขึ้นไปพุ่นละ
ถอยขึ้นโน่นบ่
ขึ้นนอนขึ้นนอนพุ่น
ไปยังทางมัน
เป็นโผงเลยเดี๋ยว
ทางมันขึ้นโน่นไปโน่นเลย
นี่ไหลปลาไหลพี่น้องเบิ่งเบิ่ง
ไปโน่นเลย
สิได้อู้คือเป็นไงแท้
ไปโน่นเลย
ไงไง
รัว
โอ้ผงไงเลยบ่นี่
แม่มเข้าไปหนุ่มในเลย
บ่ได้เลยบ่นี่
ว่ามันสิไปหอด
ไปอยู่ห้อง
สอดข้างหน้าคนเดียว
เฮ้ยบ่สอดบ่สอดเห็นเห็นเลยเห็นบ่
บัว แม่มโผล่อย่างงี้เลยไปแล้วแจ๊บไปแล้วมึงแล้วมึง
มันหลายตัวเลย
แล้วมึง
เฮ้ยปลาไหลปลาไหลพี่น้อง แม่เบิ่งดีเถอะว่ะ หาปลาไหลวิธีไหม หยุมหมดเลย เอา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 สู่กันเนาะ
เอ้า เดี๋ยวน้ำลงไป
แม่งสองหูเลยเต็ม หูหนึ่งไปกลาง หูนี่มึง
แล้วพอนะ เอาเอาคีบเอาคีบเอา
นี่นี่
เอามือคีบไหม
โอ้ตัวตัวนี้ทำตรงหันเลยตัว
เฮ้ยใส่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 
ขอล็อกอยู่กันนี่ล็อกกันนี่ล็อกกันล็อก
เออล็อกไปเลยล็อกไปเลย
ดูแล้วดูแล้วหาคนเจ้า
เอาใส่ถังใส่ถุง
หาเจ้าแล้วหาเจ้าแล้ว ไอ้คนนั้นนั่งหางมัน
ล็อกล็อกเอาโอ้ได้แล้วได้แล้วพี่น้องว้าตัวใหญ่จ้ะ
ครบครบ
เฮ้ยตัวใหญ่หลีวะ
ครบอีกเอาเอามา
เฮ้ยพวกเนี้ย เขากระสอบแล้ว
เรียบร้อยทั้งหมดนี่
เฮ้ยตุกตุกก็มึงดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันออกดอกเดี๋ยว
หางหัวอีกหางหัวอีก
ว้าพี่น้อง
ปลาตัวนี้
นี่ตัวนี้เอาเถอะโอ้ยมีน้ำตัวนี้
นี่เด้เห็นป่ะ
โอ้โหพี่น้องนี่ไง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 ปุ่นปุ่น
โอ้เงี้ยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอายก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 ดากมันดู เห็นบ่เห็นบ่
เดี๋ยวน้ำบอกกัน
ว้าตัวนี้ใหญ่ดีว่ะ เห็นแล้ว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 
โตโตหันไม่สันเลยโตโต
โอ้ยพี่น้องพี่น้องงาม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  ไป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  โอ้มึงเนี่ย เสี้ยนอันกับเสี้ยนแต้ม มือนี้บ่วานมาหาปลาไหลพี่น้อง โอ้พี่น้อง ขั้นกันมั้งหันไหม สวยสวยเลย โอ้ไปแล้ว มึงเบิ้งพี่น้องเบิ้งเบิ้ง ป้าใหญ่ใหญ่คักเด้ ตัวนี้เอาเอาใส่ใส่ป่ะนี่ใส่ถุงไว้ โอ้มันมัน เอาพี่น้องน้ำเลี้ยหน่อยแล้วยางไรยางไร ยางไรเบิ่งกัน กะสิว่านไปน้ำล่ะพี่น้อง สิได้ซ้ำใดกะสิเอาซ้ำนั่นล่ะมือนี่ กัดบ่ท่าน ปลาลงซี่ก่อน สิได้รับได้ชมบ่นี่ เอายางไรอยู่ เอาพี่น้อง สีว่านปากทอโอ้ไปแล้วไปแล้วยางอยู่ปลาปลาเคลื่อนอยู่ปลาเคลื่อนอยู่ นั่นนั่นนั่นเป็นคลื่นอยู่เป็นคลื่นอยู่ เอาพอได้รุ่นอยู่เฮา เอาเอาหางแหหางแหขึ้นแหแล้ววันนี้ ขึ้นแหแล้วขึ้นแหแล้ว ถือว่า น้ำบ่หลาย น้ำบ่หลายก็มีรุ่นอยู่ ฟงปื้อเห็นยักตัวแน่ ปลาคอไหมเนาะ ปลายัง อุ้ม
ปาน ที่ตัดจอกเลย
ปลาจอกปลาจอกตัวใหญ่เด้
ตัวนี้
โอ้บ่เดี๋ยวน้อยใส่มานำเฮาเดี๋ยว ใส่หมูไว้
ได้พกผ่านแล้ว
ใส่ผูกผาก่อนพี่น้อง ใส่ผูกผาไปก่อน
ปลาตองหน่อย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย มีเด้มีเด้
ปลาตองหน่อย
มีอยู่มีอยู่
เสีย โอ้ปากเนี่ย
ว้าหรือว่างปัก ขะแย่งขะแย่งขะแย่ง พอได้เก็บอยู่ กัดพอท่าน ปลาลงซี่ก่อน
เดี๋ยวก่อน
ปลาตอง ยังเติบอยู่ ปลาตองปลาตอง
พอให้เก็บพอได้เก็บ
ใส่ผกไว้ก่อน
ต้องจะใส่
นี่ตองกายอยู่ดิ
แม่น
มันมันสิมีจุดตะหน่อยหรือวะ
มันมีจุดตะหน่อยได้ไหม
เออมีจุดตะหน่อยที่กัน โอ้ตองกายพี่น้อง อ๋อตองกายตองกาย
โอ้ย
อู้ จับได้คือเก่า โอ้มีจุด
มีจุดตะหน่อยได้ไหม
คือตัวใหญ่เออมีจุดคือกันโอ้ถ้าตองธรรมดาสิบ่มีจุด
บัว
ตองกายหลาย ว้ารุ่นงามเลยวะ ตองกายตองกาย แต่ว่าตัวน้อยโอ้มีจุดมีจุดไล่อายอยู่พี่น้องโอ้
ตัวน้อย
ที่เห็นแต่ตัวใหญ่เพิ่น ตัวน้อยก็มีจุดแล้ว คือตองกาย โอ้ตัวใหญ่ไปใส่น้อลงซี่ไปหมดแล้ว
ลงเสียแล้ว
เฮ้ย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  ว้าย
ปรากฏก็มี
เฮ้ยปรากฏเฮ้ยกดขึ้นงามแท้ โอ้เดี๋ยวรุ่นเดี๋ยวรุ่น
ที่น่าใส่
เดี๋ยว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 ดูเบิ่งตัวนี้กันอ้าวพี่น้อง อืม ปาดงามงามงาม นี่บ่ปักอุ้ยโดนแล้ว
ไม่ออก
เฮ้ยโดนแล้วโดนแล้ว ไม่ ปาดปาดงามงามงาม โอ้สำนีก็โอเคแล้วโอเคตัวงามอยู่
โอ้อยู่จอมเขาเลยกันนะ
สวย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  อืม พูดพูดพูดพี่น้อง นี่ละเฮาหมานอยู่หมานอยู่ ปลาลงซี่ก่อนกัดมาท่านแต่โอเคแล้วใจซ้ำนี่ <laughs> เอาเอาเอาเว้ใส่ผกมานะมันจะเต็มแล้วเด้
เต็มพก นี่ตัวหนึ่งแลนเนี่ย
โอ้แลนอยู่เดี๋ยวน้ำน้ำเมาเบิ่งเบิ่งพื้นที่บ่หลายเด้พี่น้อง นี่แหละน้ำบกลงแล้ว โอ้พี่น้องได้อยู่เด้ ว่านมันหันก็ได้อยู่ปลาตองปลาตองกายนี่ อย่างบ่ใหญ่อู้แลนอยู่แลนอยู่ ได้ได้เอาขู่มาใส่แล้ว อ่าเสียนอันเอา เอามาใส่อุ้ยแลนแลนแลน แลนแลนอยู่แลนอยู่แลนอยู่ มีปลาอยู่ไม่ปลาอุ้ย มีปลาอยู่เด้พี่น้องพูดพูดพูด แลนอยู่แลนอยู่ น้ำบ่ไหลาย ปล่อยน้ำลง ก็โตบ่ใหญ่คักแต่ว่าก็โอเคอยู่ เอาเก็บกันเก็บกัน ได้เด้ได้เด้ ต่อไม่อีกพื้นเว้ย บ่ซืนเด้ <laughs>
รถผสมไป
คุณได้ได้ไปกินอยู่เด้แห่เดียว โอ้ปรากฏแม่งามเด้นั่นนั่น ปรากฏงามงามงาม
เหยียบเจ๊อยู่ตรงนี้
เอาวาดแล้วตุ่มมาเลยเฮา เป็นได้ตุ่มเอา น้ำบ่หลายบ่ต้องงุ้มบ่ได้เห็นบ่ ตุ่มเอาตุ่มเอาแต่แต่แลนอยู่เด้ปลาแลนอยู่
ที่บ่อนอยู่หัน
เนาะ
ฮ้อนเนาะโอ้น้ำไม่ฮ้อนเลย
<laughs> ขันเลยเนาะ ซูนวะ น้ำฮ้อนเด้
อ่าน้ำฮ้อนเลย เอาลูกบอลอยู่หัน ปลามา
โอ้หมองไหลตัวนี้หมองไหลลงซี่เลยนี่
โอ้มีหยัง
คือคือบ่ถือว่ะ โอ้ยมันมันหนีจากหมองนี้วะ
มันมาแม่ว่า
ที่ขึ้นมันขึ้นไปตั้งๆหมองนี้หนีวะ เอาห้าเบิ่งดู
อ๋อฮ้อนแท้
อันอันเสี้ยนอันไปเอาแหมาอีก
เศร้าอยู่เศร้าแง่ออกเลย
โอ้บ่ได้เอามานำ
โอ้ยฮ้อนนะเถอะ
เอาเอาเบิ่งเบิ่งลงห่าวกันนะ
นั่นนั่นตัวนึง เน่าแล้ว
ปลาตายตัวนึง สู่ไปวานเทิงบ่ได้เด้ มันมันตื่นหม่องนี้มันตื่นหม่องเออมีมีอยู่ ที่ปลาที่ปลาน้อยมั้ง นานเห็นอยู่เด้
ปลาปลาเชื่อม
เฮ้ย เฮ้ยปลาเสียมงามตัวนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปลาเสียมโอ้เห็นปลาเสียมอยู่
เชื่อมปลาเชื่อม ช่วงนี้ตัวนึงเลย
โอ้ปลาเสียมปลาเนื้ออ่อนเห็นอยู่ เอาไปเบิ่งปลาเสียมตัวนี้กันนะคือเป็นตัวตรงๆโอ้ขาวงาม นี่พี่น้องแหบางหัน ก็โอเคอยู่ดิปลากดปลาคอ ปลาตองกายปลาตองปลาเสียมสวย โอ้ยปากโอ้บ่มีเพิ่นบ่มีแหงปลาเสียม เอาดูปลาเสียมดูปลาเสียมพี่น้อง ปลาเนื้ออ่อน งามๆเลยปลาเนื้ออ่อนปลาเสียม เออเป็นกลุ่มไปไหม เออเรียนเรียนไปเออนั่นนำเลยนำเลย <laughs> เรียนไปอยู่ เออแต้มแต้ม เอาขึ้นแหขึ้นแห อัน <laughs> ไปแล้วเจียนอัน ไปลัดฟังพุ่น น้ำบ่ไหลอู้เห็นเห็นเห็นโตเลยแลน เอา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 ไปแล้วเสียนแหเฮา
นี่ตัวตัวนี้ นี่ ไปเลย ไก่มึงอย่าไก่นี่นี่เข้ามานี่
โอเค <laughs> เอามัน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 โอ้ ปลายังวะ เบิ่งเบิ่งพี่น้องมาลุ่น ห้าวซาซาค่อยๆมา
เห็นตัวล่องแหไหลงมเลย นี่เลย
เออเมื่อกี้เมื่อกี้เห็นแลนเด้ นี่นี่ล่ะ จังสิปลายัง
แล้วกูอยู่หมอนหยุดอ่ะกูเห็นหมอนหยุดดี ไม่เห็น เขาวะ เขา ยืนมัดยืนแล้ว เป็นบ้านน่ะ เขา
บ่ดินวะบ่ดินวะ
เขาเขาเขาอ่ะ มันหลอดปาก
โอ้เร็วเร็ววะเร็ววะ
โอ้นั่นไปดอก
เร็วเร็วเร็วปลายังเร็วอยู่พี่น้องปลาเร็วอยู่
ปลาน้อย ปลาน้อย
เฮ้ยไปเร็วไปเร็ว เดี๋ยวคืนนี้โอ้โอ้โอ้ โอ้คือว่า โอ้ตัวนั้นตัวใหญ่ตัวนั้นตัวใหญ่ โอ้โอ้โอ้เอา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 พี่น้อง ถือบ่เนาะถือบ่เนาะ เฮ้ย คือสิเร็วแท้
โอเคป่ะ
ฮะ
ฮะของมันอยู่มั้ง
บ่ทันสิเรื่องใด พี่พี่น้องได้อยู่เด้ได้อยู่เด้รวมอยู่เด้เหมือนกัน
บอกไปเลย บอกไปดิ
ปลาคอโอ้โอเคอยู่
เอาได้ไหมแต้ม เอ้ยนี่
เออนั่นนั่นนั่นได้แล้ว
บอกบอกไปแล้วไปแล้ว
โอ้คุ้มคุ้มคุ้มอยู่คุ้มอยู่พี่น้องคุ้มอยู่ เฮ้ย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 ปลาขาว
แม่นแม่นตัวนี้ดอก
บ่แม่นตัวนี้
เล็กขี้เลียนไงแท้
ปลากุ้มตัวนี้เห็นบ่
มาสั่งแม่น ตัวเดียวล่ะ
เอาห่าวว่างั้นสั่น
เอา
ปลากลุ่มตัวใหญ่อยู่นี่นี่ใช่ น่าเก็บแต้มไปเฮา
แล้ววิแลนไรแล้ว
เอาเลยไล่ไล่ไล่เฮาไล่ไล่ โอ้มันเดี๋ยววะพี่น้อง เอาไม่ถือว่าเฮา
นี่นี่วะ โอ้ ขาตัวนี้
ล่าแล้ว <laughs> ก็คือไรดีแต่ว่าวิ่งจับปลาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออเอาง่ายๆเนี่ย เป็นไดเป็นไดป่ะนี่
หูนี่ ลองน้ำ
เฮ้ย
ปลาขาว
เฮ้ยถือบ่วะ เฮ้ย
ลองบับหน่อย เฮ้ยจอย
เฮ้ย
เอาปลาตองกินดิ
ปลาตอง
โอ้ย ตองฉีใจ
เอ๊ะตัวใหญ่ไปใส่วะ
น้ำบ่บก
น้ำบ่บกหายากอยู่พี่น้อง
บกอยู่มันไหล
หาอยู่และน้ำไหลสา ถูกไปไรท่านไปมองเก้าเฮา ตองไก่ตองไก่ ตองไก่อึบ
ไปละ
เฮ้ยคือว่า เอองุ้มเอาเลยเฮาเอา
อืมสอด
คือออกได้ว่ะ
สอดไปไหนบ่
อยู่ทั้งตัวอยู่ไหม โอ้ยลืม
โอ้ยออกไปแล้วพุ่น
ไปเร็วไปเร็วมึงหันเห็นตัวกายเปิดไปเติบเรา
ไม่เติบเลย
เอาเอาไม่ไม่ไม่ ใส่ใส่ใส่
มันอยู่ข้างนอกกว่าสิ
โอ้หาปลาโอ้ หาปลาไปที่ไม่งุ้มเอาเลยพี่น้อง ว้ายใจ ปลาตัวใหญ่ตัวใหญ่ หุยปลาคอใหญ่ไหม อาชิปลาโถสุดยอดเลย ปลา ไม่ต้องใส่แหอะไรเสียนอันมือนี่
ใส่มือ
ใส่มือ <laughs> พี่รอก เฮ้ยเฮ้ย
มีทางพุ่นมั้ง
ปลาคอไหม เอาเอาเอา
มันต้องไหนอยู่
มาอยู่น้ำด่างอยู่น้ำด่าง
มันอยู่ทางนอกอยู่มัน
โอ้นอกด่าง
เนียน
เอาเอาพี่น้องหากันอยู่นี่ น้ำบ่ไหล ย่างหา ใส่ตัวไหนในผาหมู เบิ่งกันนะหุ้ยปลาใหญ่ป่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยคือดินดู
พอตัวนี้ ที่เราเส
อู้ปลาคอตัวนี้เสียเปล่า เสียนอันมามา ปลาช่อนปลาช่อน
นั่นนี่นั่นนี่โอ้
ตัวพ่อขี่ดื้อ
นี่ ร่างเดือ นี่แหละหันเอา
เดี๋ยวจับกันนะ เดี๋ยวจับไปให้เสียนอันกันพี่น้อง อึบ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 ปลาช่อนปลาช่อนโอ้ตัว โอ้ยลุดลุดลุดไปไทยล่ะ อุ๊บเอาได้แล้วได้แล้วนี่ ได้แล้วได้แล้วปลาช่อน เออ เอาเอาเอา เฮ้ยมันไหลแห้งตัวนี้ โอ้น้ำหึมลงมาไหม มันบกว่าเป็นดอกแบบนี้ โอ้สองตัวอยู่ปะคอ
ปลาสอยบ่ตี
ปลาสวยโอ้ทีเดียวเถอะ ปลาขาว ปลาขาวหน่อยดิ
เอาหน่อย
วันนี้คือเป็นถือหลายๆแต่ว่าตัวบ่ใหญ่
เอาหน่อยพอนะ
พูด เอามาใส่
โอ้โห มาใส่ว่ะ พูดหลายเลย นี่ตัวใหญ่ๆผมแง่คำดีนี่ตัวน้อยๆ
มันปวดไล่ไปนะ มันปวดไล่อะ
<laughs> ปลาใหญ่ลงไปหมดพี่น้อง ก็ได้อยู่หังบ่ได้หลาย ก็พอได้กินพี่น้อง <laughs> ปลาใหญ่ลงลงลงซี่ก่อนกัดบ่ท่าน เอาเอาไปเบิ่งในถัง มื้อนี้ ผลงานมื้อนี้ พอได้กิน พี่น้อง โอ้พี่น้องมื้อนี้บ่หมานปานใด พอได้กินอยู่ดอก ปลาคอสองตัว ปลาแต่ปลาไหลตัวนี้ตัวนึงเอาไปเอาไปก้อนแล้วนี่ปลาปลาช่อนพี่น้อง เออปลาช่อน ปลาตรงกายโอ้ปลากดปลากด ปลากดเฮ้อ ปลายังว้าย ตัวใหญ่อยู่พี่น้องมามา เอาหลุดไปหลุดไปหลุดไปหลุด โอ้ได้ขึ้นมาแล้วไหม โอ้ว่าที่เศร้าเหรอ ตัวกาย ตัวไข่เนี่ยอยู่ตั้นนี่ โอ้ตัวนี้แหละใหญ่ <laughs> พี่น้อง
ผมมันแลนอยู่เลย
โอ้ตัวนี้แลน โอเคโอเค น้ำซี่พี่น้อง ปลาลงซี่ก่อน <laughs> มื้อนี้กับบ่ปลาใด ก็โอเคอยู่ เอาพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ